คนวันพฤหัสก่อนอื่นรับคำทำนายให้พิมพ์คำว่าเทวดารักนะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายสัปดาห์อาจารย์ลงทุกวันจันทร์นะคะ ท่านใดอยากชมคลิปดูดวงฟรีแบบนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้นะ กดส่งของขวัญนะคะที่ปุ่มด้านล่างตรงคอมเมนต์ได้เลยค่ะนะไพ่ใบแรกเทวดานะคะ เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยพรนะคะ อาจารย์แนะนำเลยนะ ท่านใดนะคะไม่เคยสวดมนต์บทคาถานี้นะคะ แนะนำให้สวด เพราะว่าสวดแล้วนะคะ เทวดาก็จะรักนะคะ ไปไหนมาไหนนะคะ ก็จะมีเทวดาคุ้มครองนะคะ เป็นคนโชคดีนะ บทนี้นะคะ ชื่อว่าบทเมตตาปริตนะคะ ก็แคปไปได้เลยนะคะให้สวดนะได้ทุกวันเลยเวลาจะ เอ่อ เขาเรียกว่าค้าขายนะคะ หรือว่าเราไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ให้สวดบทนี้นะคะนะ นอกเหนือจากเทวดารักแล้วนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนรอบข้างนะคะ ก็เขาเรียกว่าสนับสนุนคุณนะ คุณมีเมตตามหานิยมนะคะ ในช่วงนี้ หรือว่าความสามารถในเรื่องของเอ่อการเป็นผู้นำ ความเป็นผู้นำของคุณน่ะ มันค่อนข้างโดดเด่นนะคะ หรือถ้าคุณเข้าสู่การแข่งขันนะคะ หรือว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ คุณคือหนึ่งในผู้ถูกเลือกนะคะ ผลงานของคุณเนี่ยมันจะไปเตะตานะสำหรับผู้บริหารนะคะ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ในเรื่องหน้าที่การงานมีโอกาสสูงมากที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าคุณจะได้งานใหม่ หรือว่ามีโอกาสใหม่ๆนะคะ เข้ามาก็อยู่ที่ตัวคนวันพฤหัสนะคะ ที่จะกล้าได้กล้าเสียหรือเปล่านะ เพราะว่าคือคนวันพฤหัสนะคะ ทุกคนก็มีนิสัยอาจจะแตกต่างกัน บางคนอาจจะชอบ การใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ ชอบ environment เดิมนะ คือเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของคนวันพฤหัสด้วยที่บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกอยู่ใน safe zone นะคะ ทำให้ไม่ ไม่ค่อยมีโอกาสได้ก้าวหน้านะ หรือว่าโอกาสมาเราน้ำขึ้นต้องรีบตักนะคะ บางทีเราก็ห่วง safe zone มากเกินไป แต่ก็ถือว่าเป็นข้อดีของคนวันพฤหัสนะ บางทีอาจจะรู้สึกว่าเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำนะ คนอื่นอาจจะว่าคุณแบบนี้นะคะ ว่าอุ๊ยถ้าเป็นคนอื่นเขาคว้าโอกาสไปแล้ว แต่ว่าคนวันพฤหัสอาจจะมีความคิดเยอะคิดมากรอบคอบนะคะ ก็ ก็ถือว่าถ้า ถ้ามีก็ดี แต่ถ้ามากไปเนี่ยก็อาจจะเป็นผลเสียกับเราได้นะ เพราะฉะนั้นความก้าวหน้ามันก็มาพร้อมกับการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวด้วยนะคะนะ ในช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเทวดาคุ้มครองนะ แล้วก็ในเรื่องของบุญกุศลเนี่ย คนวันพฤหัสไม่เคยขาดเลยนะคะ ในการ สร้างพระหล่อพระนะคะที่ไหนมีการหล่อพระมีการหล่อเศียรพระอย่างเงี้ยนะคะอุณาโลมเนี่ยอยากให้คนวันพฤหัสทำนะคะและที่มีโอกาสเนี่ยในการหล่อพญายมราชหรือว่าไปไหว้พญายมราชนะคะก็อยากให้ร่วมบุญลักษณะแบบนี้นะเวลาที่คุณทำบุญนะคะหลายคนเนี่ยเวลากรวดน้ำก็จะอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะอะไรก็ว่าไปนะบรรพบุรุษนะคะแต่ว่าอย่าลืมนะคะบอกกล่าวด้วยคือปกติเนี่ยอาจารย์เวลากรวดน้ำนะคะก็จะฝากพระแม่ธรณีเป็นพยานนะคะแล้วก็ฝากไปถึงพญายมราชด้วยนะคะรวมถึงท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะก็จะฝากไปคืออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะในกรณีที่เราอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าบรรพบุรุษของเรานะคะที่เขาอาจจะอยู่ในภพภูมิที่คือยังรับบุญตอนนี้ไม่ได้เราฝากพญายมราชเนี่ยในความเชื่อนะส่วนตัวก็คิดว่าบอกท่านไว้นะคะถ้าท่านผ่านแบบไปพบเห็นนะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณนะคะของญาติเราเนี่ยก็ให้พญายมราชฝากบอกด้วยนะคะว่าเราทำบุญให้นะอันนี้เป็นความเชื่อใครที่ อยากจะพูดตามนี้นะคะก็นำไปใช้ได้เลยนะอย่าลืมนะคะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ หลายอย่างนะคะมันจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงนะการสร้างบุญสร้างกุศลเป็นสิ่งสำคัญและอย่าลืมการสวดบทเมตตาปริตรด้วยค่ะ